ช่วงข่าวดีทั่วไทย เฉลิมชัยเร่งดันพังงาเป็นครัวของอันดามัน ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ณ สหกรณ์การเกษตรตะกั่วป่าจำกัด อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ทั้งนี้จังหวัดพังงามีการปลูกยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของจังหวัด นอกจากนี้ในส่วนของการดำเนินงานด้านประมง จังหวัดพังงามีกิจกรรมการดำเนินงานทั้งการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำคืนถิ่น กิจกรรมการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำจืดและสัตว์น้ำเค็ม และการแก้ไขปัญหาการเลี้ยงกุ้งทะเล ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมสนับสนุนการดำเนินงานเพื่อเตรียมความพร้อมทั้งในภาคการเกษตรและการท่องเที่ยวเชิงเกษตร มุ่งหวังให้จังหวัดพังงาเป็นครัวของอันดามัน